สาลิกาดงเล็งแข้งลิเวอร์พูล ดิโอโก้ โชต้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ในศึกพรีเมียร์ลีก ตกเป็นข่าวว่ากำลังสนใจดิโอโก้ โชต้า กองหน้าของทีมลิเวอร์พูล โดยคาดว่าจะมีการเจรจากันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ จากรายงาน เอ็ดดี้ ฮาวชื่นชมโชต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสว่า มีทักษะที่เก่งหลายด้าน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจสำหรับนายใหญ่เดอะแม็กพาย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังลังเลที่จะปล่อยโชต้าออกจากแอนฟิลด์แม้จะมีข้อเสนอที่โน้มน้าวใจพวกเขาอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์หรือราว 2,520 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้โชต้ามีอาการบาดเจ็บรบกวนและยังทำประตูไม่ได้เลยใน 10 นัดในพรีเมียร์ลีก โดยเขาทำไปแล้ว 4 แอสซิสต์จาก 5 นัด ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอีก 2 ครั้งในเกมลีก